ไม่ไม้นะครับปลาละมา ไม่ขึ้นน้ำเลยนะ ย้อนนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ส่งอะไรก็ถือว่าโอเคเลยนะครับวิ่งย้อนนะ นี่ แต่ว่าวิ่ง ไซส์ดีนะครับนี่แต้มที่4นะครับ เดี๋ยว PE 1นะครับ นี่ วิ่งย้อนมาก็วัด 2-3 รอบเลยนะครับโอ้วิ่งย้อนสายมันเลยตัวนี้ โอเค โอ้โห ไป5นะครับตัวนี้ ครับผมหลังจากไปต่างจังหวัด มาหลายวันนะครับที่แม่ไม่สบายวันนี้เรากลับมาแล้ว เนาะโดย นะครับผมทาทูล่านะครับ ปี20นะครับแล้วก็คัน Arapaima นะ Bubulcus Arapaima 4-10 PE 1วันนี้เดี๋ยวยังไม่ได้แต่งเปลี่ยนชุดเลยเนี่ยวันนี้ไปทำธุระมาด้วยดูรีบอยากตกนะครับเดี๋ยวไปดูกันจะมีแต้มหรือเปล่า มารีบนะครับอยากจะตกนะไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่าชุดเชิ้ตยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ช็อค20 ปอนด์นะช่วงนี้ชอบ20 ปอนด์นะครับ อันนี้เปิดไปที่เบอร์6ใช่ไหม กว่า 3.5 กรัมนะครับอันนี้ลองตะกั่วทรงใหม่นะเป็นทรง เขาเรียกทรงอะไรไม่รู้ เฮ้ย เอา ขาดได้ไง คายมันคาย ไอเหยื่อลูกเหยื่อเลยนะเนี่ย เกือบไม่ได้นะครับ ตัวแรกแต้มแรกมา กลับมาก็มีแต้มแรกแล้ว ลองอีกทีนะครับนี่ ก็ ตัวไม่ได้ ใหญ่เท่าไหร่นะครับลาย มีลายด้วย ถ่ายรูปกันไปนี่ เห็นนะน่าจะเห็นนะครับ โอเค นี่นะ ตัวไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ ลงก็ดูดเลยปุ๊บก็วัดส่วนเลยนะครับ โอ้โห ไซส์นี้ อีกแล้ว ก็ไม่พลาดนะไม่ได้ส่งเลยมาดูกัน เล็กกว่าตัวตะกี้อีกนะครับ เนี่ย ดำเมี่ยมเลย นะ เล็กกว่าตัวตะกี้อีก <laughs> โอเคไป ไว้ห้าวนะครับวันนี้ โอ้ก็ตัวพอๆกับตัวแรกกันนะมาดูกัน อันนี้ ไหวเป้ง ทั้งนั้นเลย นี่ <laughs> โอเคไป นั่นไง ไม่จะขาดอีกทีนะครับรอบนี้ขาดแน่นอน ขาดแล้วนะครับแล้วก็เดินไปเอานู้นกัน เอ๊ะทีจะให้ผ่านไม่ผ่านมันเหนียวแก เจ็ด กลับไปกลับมาสองรอบมันนะ ไป เอาไว้นี่กันนะครับคันเบ็ดโอเค อย่างนั้นแล้วก็ขับรถกลับมา เคลียร์พื้นที่ก่อนเดี๋ยวขับรถเข้ามาตรงนี้ แล้วผมตัดไปทีนึงนะ หมายที่เขาให้แค่นี้ครับ หมายชัดไป ให้ขาดไม่ขาดนะ ปักเลยเนี่ยปักเนื้อเลยนะครับ ไป 5:30หมายในเลย ไปเข้าไม้ข้างในนะครับไป วิ่งย้อนนะครับ ก็ไซส์ดีกว่าตัวอื่นนะครับแบบนี้ วิ่งย้อนนะ วัดไปประมาณ3รอบ มาดูกัน ตัวนี้ไม่ได้ส่งเลยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับวิ่งย้อนนะ นี่ ถือว่าวิ่ง ไซส์ดีนะครับนี่แต้มที่4นะครับ เดี๋ยว PE 1นะครับ นี่ วิ่งย้อนมาก็วัด 2-3 รอบเลยนะครับโอ้วิ่งย้อนสายมันเลยตัวนี้ โอเค ไปลงถังกันนะครับ ก็ไซส์ดีอยู่ ไปอีกครั้งนะครับเผื่อ มีตัวอยู่นะครับ กัดก็ลงมาแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ถึงกับกัดฝั่งริมฝั่งเลยนะตัวนี้นะ หรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกัน ผมเป็นคน ขี้ลืมว่ะ เมื่อกี้มันอยู่ฝั่งโน้นครับ ตีเลียบฝั่งมาประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ใช่ ตีตก ตีให้มันเลยขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆ ไม่ไม้นะครับปลาละมา ไม่ขึ้นน้ำเลยนะครับ นี่แหละน่าจะตัวนี้แหละครับตะเกีย วัดสองรอบเลยมา ไซส์ประมาณนี้อุ้ยหลุดไปละ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับนี่ ไซส์ประมาณนี้ ไปลง สองไม้อ่ะ หนึ่ง อยู่ไหนโมโห นั่นไง ทำไมยังไง ตาบะ โอ้ ครับผมวันนี้ก็จบไปด้วยสกอร์3-5 แต้มนะครับ นี่ นะครับเห็นไหม5 แต้มนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะก็ไซส์ดีก็มีตัวเดียวนอกนั้นไซส์เล็กๆนะครับถึงว่านานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งจะมีเวลานะครับผมเดี๋ยวตัดพยายามรีบตัดคลิปให้ชมนะครับเดี๋ยวดูผลงานกัน นี่นะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเนาะ ช่อง ตกปลามือใหม่นะครับก็ ส่วนมากเนี่ยช่วงนี้ก็เท็กซัสนะครับก็ อาจจะมีตีก็ดีบ้างเดี๋ยวต้องดูหมายดูอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ตัวล่าสุดนะครับพยายามจะหาอีกแต้มหนึ่งไม่ได้นะโอเคครับผม